สวัสดีจ้าพี่น้องพ้อกับจ๋าของช่องกุ้ดจี่ Channel แล้วนะจ้า พี่น้องจ้า มื้อนี้จ๋าสิมาเฮ็ดกุ้งอบวุ้นเส้นจ้า อันดับแรกเนาะจ้า เฮามาเฮ็ดน้ำปรุงกันก่อนเนาะจ้า ตั้งหม้อเปิดไฟจ้า ขนาดกลางเด้อจ้า จากนั้นเฮาใส่น้ำ 1 ถ้วยตวงจ้า ใส่ซอสหอยนางรมจ้า จากนั้นใส่ซอสฝาเขียวจ้า ซีอิ๊วขาวจ้า เกลือจ้า น้ำตาลทรายจ้า น้ำมันงาจ้า พี่น้องจ๋า จ๋าบ่มีเหล้าจีน จ๋าใส่ไวน์แดง ไวน์แดงที่ใส่เฮ็ดอาหารน่ะเด้อจ้า นี่จ้า จากนั้นใส่ซีอิ๊วดำจ้า พี่น้องจ๋า จากนั้นชิมรสเบิ่งจ้า ต้องเฮ็ดรสเข้มข้นไว้ก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ๋า เพราะว่าเฮาใส่วุ้นเส้นลงไปเนาะจ้า วุ้นเส้นมันสิดูดอะจ้าพี่น้องจ๋า จากนั้นใส่วุ้นเส้นลงไปเลยจ้า ปิดไฟจ้า พักวุ้นเส้นไว้จ้าพี่น้องจ๋า จากนั้นเรามาอบกันเลยจ้าพี่น้องจ๋า ตั้งกระทะเปิดไฟเนาะจ้า จากนั้นใส่น้ำมันจ้า หลังจากนั้นก็ใส่หมูสามชั้นจ้าพี่น้องจ๋า จ๋าบ่มีหมูสามชั้นเนาะจ้า เพราะว่าอยู่สวีเดนหมูสามชั้นมันสิเค็มนะจ้าพี่น้องจ๋า จ๋าเลยใส่หมูติดมันจังซี่นี่จ้า นี่จ้า ใส่ลงไปเลยจ้า จากนั้นตามด้วยกระเทียมจ้า แล้วก็รากผักชีทุบจ้า แล้วก็ตามด้วยขิงแก่ซีแวนจ้า จากนั้นตามด้วยเห็ดหอมจ้าพี่น้องจ๋าบ่ใส่ก็ได้เด้อจ้า พี่น้องจ๋าพอหมูเกรียมแล้วเนาะจ้าเฮาก็ใส่กุ้งลงไปเลยจ้านี่จ้า จากนั้นใส่พริกไทยดำลงไปเลยจ้าพี่น้องจ๋าจ๋าหาพริกไทยเม็ดบ่ได้เนาะจ้าจ๋าใส่พริกไทยแบบจังสีแทนเอาจ้านี่จ้า เพื่อความหอมเนาะจ้า พี่น้องจ๋าจากนั้นตามด้วยวุ้นเส้นเลยจ้า จากนั้นปิดฝาอบเลยจ้า พี่น้องจ๋าน้ำปรุงงวดแล้ว เฮาก็ใส่ใบขึ้นฉ่ายกับต้นหอมลงไปเลยจ้า ปิดฝาแป๊บหนึ่งให้ผักสลดจ้า ปิดไฟเลยจ้า เสร็จแล้วจ้า พี่น้องจ้า กุ้งอบวุ้นเส้นพร้อมเสิร์ฟจ้า ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า พี่น้องจ้า กุ้งอบวุ้นเส้นจ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้จ๋าเฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า